เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ อันนี้คนถักก็ถักมา เตรียมเตรียมโซ่อะค่ะ ที่ว่าจะขึ้นในลายพัดต่อไปแล้ว ตอนนี้ก็คือมาถึง จุด จบงานนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกก็คือตรงนี้จะเป็นต้องต้องทำ เพิ่มอะค่ะ เราจะเพิ่มลายให้เขาอะค่ะ เพื่อจะขยายออก ค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่สาม แล้วก็จบงานเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ แล้วก็เลื่อนห่วงเข้าไป ค่ะ อันนี้คือ ลายพัดที่สองค่ะ ต่อไปลายพัดที่สามเนี่ยคือแถวแถวต่อไปเนี่ยเราจะ จะเพิ่มลายให้เขาแล้วอะค่ะ เพื่อจะให้ตรงช่วงหน้าอกอะค่ะ ขยายขยายเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตรงนี้เราทำมุมให้เขาก่อนเหมือนเดิมโซ่สามเนี่ยค่ะ แล้วก็ลงหลักไปอีกสองหลัก แล้วขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงหลักอีกสองหลักค่ะ มุมเขาจะเหมือนเดิมอะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็โซ่สาม X ลงไปในนี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ X ลงไปในนี้ ค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง ตรงนี้สังเกตดูนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ เขาเป็นลายพัด ก่อนที่จะตรงข้างหน้าเนี้ย ก็จะต้องเป็นเป็นหลักสามหลักอะค่ะ เขาจะสับกันนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาเป็นลายพัดใช่ไหมคะ ข้างหน้าลายพัดเนี่ยจะต้องเป็นหลักขึ้นสามหลักอะค่ะ ก็ลงหลักไปให้เขาสามหลักเหมือนเดิม ตรงนี้ ในช่องนี้ คือเพื่อขยายอะค่ะ ให้ช่วงหน้าอกเขา เขาขยายออก เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้สามหลัก เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็ทำเป็นใบพัดเหมือนเดิมค่ะ ลงแปดหลัก หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า อันนี้หลักที่หก หลักที่เจ็ด หลักที่แปด ค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ถักตามลายเลยค่ะ ตรงนี้เป็นตัวที่ขั้น สามหลัก ทีนี้เขาก็จะไม่มีอะไรยากแล้วอะค่ะ ก็คือถัก ถักตามลายเลยอะค่ะ ส่วนวิธีการเพิ่มก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าจะเพิ่มอะค่ะ ก็จะเพิ่มตรงช่วงที่เป็นลาย ตอนที่เราจะเตรียมขึ้น เตรียมขึ้นลายพัดอะค่ะ ที่ขึ้นโซ่อะค่ะ เพื่อจะขึ้นเป็นลาย ลายพัด ในแนวแถว ถัดไปอะค่ะ ก็ ก็จะเพิ่มตรงช่วงนั้น ก็คือจะเพิ่ม เพิ่มช่องมาอีกอะค่ะ ทุกมุมเลย ทั้งสี่มุมเลย เนี่ยค่ะ ก็จะถักวน อย่างเงี้ยไปเลยอะค่ะ จนถึงมุม มุมถัดไปอะค่ะ เจ็ด อันนี้แปดค่ะ หลักที่แปด ลายเขาจะมีอยู่แค่นี้เองค่ะ ไม่ได้ยาก แล้วก็ลงหลัก ให้เขา เนี่ยค่ะ ก็แค่เพิ่ม ขยายตรงช่วงนี้ เพิ่มเข้ามา จะขยายตรงช่วงนี้ค่ะ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มเข้ามา เดี๋ยวถักวนไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกมุมนึงอะค่ะ ค่ะ คนถักถักมาได้ถึงอีกมุมนึงแล้วนะคะ ก็จะเหมือนเดิมอะค่ะ เนี่ยค่ะ พอถึงมุม มุมนี้ อันนี้คือมุมเริ่มต้นใช่ไหมคะ พอมามุมนี้อะค่ะ เราได้ ลงลายพัดเสร็จแล้วอะค่ะ แล้วก็ตัวนี้คือตัวที่เราเพิ่มขึ้น ก็จะเหมือนเดิมค่ะ พอลายพัดเสร็จก็จะต้องเป็นตัว ตัวขั้นสามหลักในนี้ค่ะ ที่เราทำ ทำเพิ่มไว้อะค่ะ ก็ลงหลักไปสามหลัก หลักที่หนึ่งค่ะ หลักที่สอง หลักที่สาม ค่ะ เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่ หนึ่ง ตรงนี้คือ อ่า มุมเขาแล้วนะคะ โซ่หนึ่งเสร็จแล้วก็ X ลงไปก่อนค่ะ ใน ในนี้ แล้วก็โซ่สาม เพื่อจะทำมุมเขา หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำมุมให้เขาอะค่ะ เหมือนเดิม ลงในนี้ค่ะ สองหลัก หนึ่ง สอง ขั้นที่โซ่สอง ค่ะ แล้วก็มุมเหมือนเดิม อ่ะ ลงอีกสองหลัก ค่ะ อันนี้คือตรงช่วงแขนนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีเพิ่มตรงนี้มา อันนี้พอเสร็จแล้วค่ะ ก็โซ่สาม อันนี้ลงมุมแล้วนะคะ ให้มุมเขา อ่า ถักมุมเขาแล้วก็โซ่สาม X ลงไปค่ะในนี้ ในโซ่นี้ ค่ะ อันนี้มามุม มา มาช่วงนี้แล้วนะคะ ช่วงลำตัวแล้ว เนี่ย ช่วง ช่วงคอ ช่วงลำตัวเนี่ย อันนี้คือวิธีการขยายเขาอะค่ะ อย่างที่บอก พอได้แบบนี้เสร็จค่ะ โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งก่อน โซ่หนึ่งเสร็จแล้วก็ลงหลัก ในนี้ สามหลัก เพราะว่าตรงนี้เป็นลายพัดใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ต้องเป็น เป็น เป็นช่วง อ่า ตัวขั้นนะคะ สาม สามตัว สามหลัก ค่ะ แล้วก็ อ่า อ่า อันนี้ไม่ใช่ค่ะ ก็พันหัวเข็มเลย สองครั้ง แล้วก็ลงหลักในนี้ให้เขาเลยค่ะ หกหลัก ทำลายพัดเลยค่ะ หลักที่สาม หลักที่สี่ เอาใหม่ หลักที่ห้า หลักที่หก หลักที่เจ็ด แล้วก็หลักที่แปด เนี่ยค่ะ แล้วก็ลงหลักสามหลัก ค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ วนไปเลยค่ะ เดี๋ยวมาพบตอนจบงานเลยอะค่ะ จบ จบแถวนี้ ให้ ให้ดูอีกที วิธีการเพิ่มเนี่ยค่ะ จะเพิ่มตรงนี้ เห็นไหมคะ เราจะเพิ่มตรงนี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เพิ่ม แล้วก็ถักวนไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาพบกันอีกทีตอน ตอนจบ จบแถวนี้ค่ะ ถักวนไปเลยนะคะ อ่า คนถักถักมาถึงตอนจบแถวแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ จบแถว ก่อนจบแถวค่ะ ก็จะขึ้นลายพัดค่ะ ตัวนี้ แล้วก็ อ่า ตัวขั้นสามหลักโซ่หนึ่ง แล้วก็ X ลงไป แล้วก็พอ พอได้ X ตรงนี้โซ่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ X ลงมาในนี้ เสร็จแล้วก็โซ่สาม จบงานค่ะ เหมือนเดิม ในหลักที่สามค่ะ ดึงลอดมาเลย แล้วก็เลื่อนห่วงไปค่ะ เลื่อนให้มาอยู่ใน ในห่วงตรงกลางเนี้ยค่ะ อันนี้คือ คือแถวที่เราเพิ่ม ลายพัดชั้นที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ชั้นที่สามเนี่ยเราจะเพิ่ม ต่อไปชั้นต่อไปเนี่ยจะเป็นถัก อ่า ถักเพื่อจะเตรียมขึ้นลาย ลายพัดชั้นที่สี่อะค่ะ ก็จะถักเหมือนเดิม วิธีการทำนะคะ ก็เราทำตัว อ่า ตัวมุมให้เขาก่อนเหมือนเดิมค่ะ ลงมุมให้เขาเหมือนเดิมค่ะ ลงหลักสองหลักแล้วก็โซ่สอง แล้วก็ลงอีกสองหลัก อันนี้คือมุม มุมเขาค่ะ แล้วก็โซ่สาม X ลงมาค่ะ ในนี้ โซ่หนึ่ง ตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ลงหลักให้เขา อ่า ส่วนที่ว่าจะเพิ่ม เพิ่มตรงนี้ค่ะ เพิ่ม เพิ่ม อ่า เพิ่มลายอะค่ะ เราจะเพิ่มแถวเว้น เว้นแถวนะคะ แถวเนี้ยเราไม่ อ่า แถวเนี้ยเราเพิ่มแล้ว แถวต่อไปเนี่ยคือเราเป็นขั้นธรรมดา แถวต่อไปเราจะยังไม่เพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะทำลายพัดเสร็จแล้วก็จะเพิ่มอีกแถวหนึ่งอะค่ะ แถวนี้เราถักปกติไปก่อน เนี่ยค่ะ วิธีการ อ่า แถวนี้ อ่ะ แถวนี้คือที่เราเพิ่มใช่ไหมคะ แถวนี้คือเป็นแถวที่จะต้องเตรียม เตรียม อ่า เตรียมโซ่ค่ะ เพื่อจะทำลายพัดใน ในชั้นถัดไปอะค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า ถักปกติธรรมดาค่ะ โซ่สอง ลงในหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม ลงค่ะ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง ลงในหลักที่สาม เนี่ยค่ะ โซ่สอง แล้วก็ลงหลัก เราจะ อ่า เพิ่มลายอะค่ะ จะเป็นแถวเว้นแถว อย่างที่บอกคือถ้า ถ้าจะเพิ่ม แล้วแต่นะคะว่าใครอยากจะเพิ่มอย่าง อ่า อาจจะเพิ่มตรงนี้เลยก็ได้อะค่ะ แต่เพิ่มก็คือจะต้องเพิ่ม เพิ่มตรงเนี้ยหลักเขาขึ้นมา ตรงนี้ แต่ แต่สำหรับคนถักอะค่ะ จะเพิ่มแถวเว้นแถว อ่า หลักในการเพิ่มแถวอะค่ะ จะต้องให้เพิ่มในจบลายพัดก่อน แล้วก็จะเพิ่มในเป็นห่วงโซ่ที่จะเตรียม เตรียมลายพัดเนี่ยค่ะ ในชั้นถัดไปอะค่ะ เราจะเพิ่มกันตรงนี้ ลาย อ่า ชั้นนี้ก็ แถวนี้ก็คือถักปกติไปได้เลยอะค่ะ เตรียม เตรียมที่จะขึ้น อ่า ลายพัดในชั้นถัดไปจะงงแค่ตรงระหว่าง อ่า ช่วงที่ว่าเพิ่ม เพิ่มลายแค่นั้นเองอะค่ะ เพื่อจะให้เขาขยายออกไป ตรงอื่นก็จะเหมือนเดิมค่ะ ลายเดิม จะมีแค่สองลายคือลายพัดกับตัวขั้นเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะถึงมุมอีก อีกมุมหนึ่งแล้วค่ะอ่า นี่ถึงพอลง ลงหลักแล้วใช่ไหมคะ โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ X ลงมา เพราะ เพราะชั้นนี้เราจะไม่เพิ่มค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มในชั้นถัดไป โซ่สามค่ะ แล้วก็ อ่า ลงหลักให้เขาเลยค่ะ ตรงนี้เป็นมุมให้เขาเลยค่ะ ทำมุมให้เขา จะมีอยู่แค่นี้เอง ถ้าใครอยากเพิ่มในชั้นนี้ก็เพิ่มได้นะคะ แต่ว่าคนถักจะเพิ่ม เพิ่มเว้นนะคะ แถวเว้นแถวไม่ไม่ได้เพิ่มหมดเลย อันนี้โซ่สามเนาะ แล้วก็ X ลงมา เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งก่อนค่ะ โซ่หนึ่งก็ถัก ทีนี้ก็ถักไปได้เลยค่ะ ถักไปจนจบงานเลย เพื่อเตรียมขึ้นอ่า พอพอชั้นถักไปที่จะเป็นลายพัดนะคะ ก็ก็ ถักปกติได้เลย เดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีคือชั้นที่จะเพิ่มแถวอีกอีกแถวหนึ่งอะค่ะ อันนี้ก็ถักวน วนไปได้เลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะแถวแถวแถวนี้แค่เตรียมขึ้นลายพัดนะคะ แถวต่อไปก็คือถักเป็นลายพัดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาพบกันอีกทีนึงตอนที่ว่าเราจะเพิ่มแถวที่ว่าเอ่อถักอ่าหนึ่งสองสามแถวที่สี่เราถักถักไปถึงแถวที่สี่เลยนะคะ ลายพัดชั้นที่สี่อะค่ะ แล้วก็อ่าชั้นที่ห้าเดี๋ยวเราจะมาพบพบก่อนที่จะเตรียมชั้นที่ห้าค่ะ ถักวนไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ